สวัสดีครับเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุครับผมจะทำนายดวงด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีซึ่งเป็นศาสตร์เก่าแก่มีมานานกว่าพันปีครับโดยในคลิปนี้จะทำนายดวงของผู้ที่เกิดราศีกรกฎประจำปักหลังของเดือนธันวาคมปีพุทธศักราช 2564 ก่อนที่จะไปทำนายดวงด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีนั้นผมขออนุญาตทำความเข้าใจกับทุกท่านก่อนนะครับว่าการดูดวงในครั้งนี้เป็นการดูดวงโดยภาพรวมๆจะไม่ได้เจาะจงลงลึกเท่าที่ควรหากว่าท่านสนใจที่จะดูดวงแบบเจาะจงลงลึกเฉพาะตัวของท่านเองก็สามารถติดต่อทักทายเข้ามาทางไลน์ของผมได้เลยนะครับเดี๋ยวสักครู่ผมจะขึ้นรายละเอียดไลน์ดีของผมบริเวณจอด้านล่างตรงนี้หากว่าท่านสนใจก็สามารถติดต่อทักทายเข้ามาได้เลยนะครับ เรามาทำนายดวงของผู้ที่เกิดราศีกรกฎประจำปักหลังของเดือนธันวาคมปี 2564 กันเลยนะครับซึ่งจะครอบคลุมระหว่างวันที่ 16 ไปจนถึงวันที่ 31 ธันวาคม ปี 2564 นั่นเองครับ ผู้ที่เกิดราศีกรกฎก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 กรกฎาคม ไปจนถึงวันที่ 16 สิงหาคมนั่นเองนะครับ ผมขออนุญาตใช้เวลาในการเปิดไพ่สักครู่นะครับ ท่านที่จะดูดวงแบบลัคนาราศีและท่านที่จะดูดวงแบบราศีก็สามารถที่จะชมคลิปนี้ไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ ท่านผู้ชมที่เคารพครับช่องเปลวเทียนพยากรณ์ในผมอาจารย์นุนั้นถือว่าเป็นช่องน้องใหม่มากๆเลยนะครับยังคงต้องการกำลังใจจากทุกๆท่านเป็นจำนวนมากหากว่าท่านเปิดเข้ามาดูคลิปนี้แล้วชอบคิดว่าเป็นประโยชน์กับตัวท่านเองเป็นประโยชน์กับบุคคลอื่นฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์ด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองนะครับ ท่านผู้ชมครับการทำนายดวงในคลิปนี้ถือว่าเป็นคลิปสุดท้ายรั่วปักสุดท้ายของปีพุทธศักราช 2564 แล้วนะครับ คลิปหน้านี้นะครับเราก็จะมาทำนายดวงประจำปีพุทธศักราช 2565 กันดังนั้นหากท่านใดนะครับผมต้องการอยากจะเช็คดวงประจำปี 2565 แบบส่วนตัวนะครับผมก็สามารถที่จะติดต่อมาทางไลน์ของผมได้เลยนะครับ ชาวราศีกรกฎครับดวงของท่านในช่วงระหว่างวันที่ 16 ไปจนถึงวันที่ 31 ธันวาคม ปี 2564 นั้นนะครับท่านได้ไพ่ใบแรกนี่คือไพ่ Eight of Wands นั่นเองนะครับไพ่ใบนี้คือไพ่หนึ่งไม้เท้าเป็นไพ่งานที่ดีที่สุดในสำรับของไพ่ยิปซีนั่นเองนะครับนั่นหมายความว่าการงานของชาวราศีกรกฎนั้น น่าจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับหลายๆท่านในช่วงที่ผ่านมานั้นอาจจะเจอปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการตกงานการว่างงานการให้ออกจากงานอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับหลายๆท่านนั้นอาจจะเกิดความรู้สึกที่ไม่สบายใจวิตกกังวลในหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะครับสำหรับชาวราศีกรกฎนะครับแต่พอมาถึงในช่วงของปลายปีหรือว่าในช่วงของปลายเดือนธันวาคมปี 2564 นั้นไพ่ใบที่2ใบนี้คือไพ่ Judgment นั่นหมายความว่าชาวราศีกรกฎนั้นจะได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆนะครับบางท่านนี่อาจจะทำมาค้าขายทำธุรกิจของตัวเองบางท่านนั้นอาจจะบอกว่าเป็นลูกน้องเป็นลูกจ้างเข้ามานานแล้วอย่างนี้เป็นต้นอยากจะลองทำอะไรแบบใหม่ๆอยากจะลองทำอะไรที่มันเป็นของตัวเองบ้างอย่างนี้เป็นต้นผมบอกเลยนะครับว่าทั้งการที่ท่านจะออกมาค้าขายทำธุรกิจส่วนตัวหรือบางท่านนั้นจะไปสมัครงานใหม่นี่ผมบอกได้เลยนะครับว่าท่านจะได้งานใหม่แล้วก็เป็นงานที่ดีกว่าเดิมดีกว่าเดิมมากๆเลยนะครับเพราะว่าไพ่ใบนี้คือไพ่หนึ่งไม้เท้านั้นสำหรับชาวราศีกรกฎผมบอกเลยนะครับว่าชาวราศีกรกฎนั้นเป็นคนที่มีความสามารถพิเศษหรือว่าความเชี่ยวชาญพิเศษทางด้านใดด้านหนึ่งอย่างแน่นอนนะครับไพ่หนึ่งไม้เท้านี่ถ้าเป็นเรื่องของความรู้ความสามารถตั้งแต่สมัยเป็นนักเรียนเป็นนักศึกษาแล้วนี่ครับชาวราศีกรกฎนั้นจะเป็นคนที่ตั้งใจเรียนแล้วก็จะเป็นคนที่เรียนดีหัวดีนั่นเองนะครับบางท่านชาวราศีกรกฎนี่นะครับสามารถที่จะทำคะแนนในระดับมหาวิทยาลัยนี่นะครับผมในระดับเกียรตินิยมเหรียญทองอันดับ1อันดับ2เลยอย่างนี้ก็มีความเป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะครับสำหรับไพ่ใบนี้แต่บางท่านนั้นไม่มีโอกาสที่จะเรียนต่อในระดับที่สูงอาจจะเนื่องด้วยทางด้านของโอกาสหรือว่าฐานะของท่านนั่นเองนะครับแต่ว่าชาวราศีกรกฎนั้นก็ถือว่าเป็นคนที่มีปฏิภาณไหวพริบค่อนข้างดีเรียนรู้อะไรต่างๆด้วยตนเองได้ค่อนข้างเร็วได้ค่อนข้างง่ายนั่นเองนะครับพูดง่ายๆก็คือว่าเป็นคนหัวไวแม้ว่าจะไม่ได้จบการศึกษาในระดับที่สูงแต่ก็สามารถที่จะเรียนรู้ชีวิตเรียนรู้อะไรต่างๆได้ค่อนข้างดีนั่นเองนะครับแล้วก็เมื่อนำมาประกอบอาชีพเป็นของตัวเองหรือว่าเมื่อนำมาปฏิบัติงานแล้วก็เป็นคนที่ทำงานอย่างมีประสิทธิภาพประสิทธิผลนั่นเองนะครับและไพ่ใบนี้สำหรับชาวราศีกรกฎนั้นยังหมายความว่าท่านนั้นได้รับความไว้วางใจได้รับการสนับสนุนส่งเสริมจากผู้หลักผู้ใหญ่นั่นเองนะครับมีโอกาสที่จะเจริญก้าวหน้าถ้าว่าท่านเป็นลูกจ้างนะครับเป็นลูกน้องเขาเนี่ยมีโอกาสที่จะเจริญก้าวหน้านะครับเป็นระดับผู้บริหารเป็นหัวหน้างานอย่างนี้เป็นต้นเลยทีเดียวนะครับสำหรับไพ่ใบนี้และนอกจากนั้นไพ่ Judgment อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าท่านจะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆบางท่านนี่นะครับชีวิตเหมือนตายแล้วเกิดใหม่อย่างนั้นเป็นต้นนั่นเองนะครับท่านจะได้ทำอะไรใหม่ๆแล้วบอกเลยนะครับว่าเมื่อเวลาผ่านไป6เดือน1ปี ท่านย้อนกลับมานะครับท่านจะรู้สึกว่าสิ่งที่เราทำนั้นเนี่ยมันไม่น่าเชื่อเลยว่ามันจะประสบผลสำเร็จแล้วก็มาไกลได้ขนาดนี้นะครับท่านจะรู้สึกภาคภูมิใจอย่างมากนะครับและท่านจะบอกว่าถ้ารู้อย่างนี้เปลี่ยนมาตั้งนานแล้วทำมาตั้งนานแล้วอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองถ้าเป็นเรื่องงานของชาวราศีกรกฎนี้นะครับถ้าเป็นในช่วงของครึ่งหลังเดือนธันวาคมปี 2564 นั้นบอกได้เลยนะครับว่าดีมากเจ๋งมากนะครับคนว่างงานคนตกงานไปสมัครงานก็จะได้รับการคัดเลือกได้ทำงานใหม่นั่นเองนะครับบางท่านอาจจะมาทำธุรกิจค้าขายของตัวเองก็มีความเจริญรุ่งเรืองมากๆครับชาวราศีกรกฎส่วนไพ่ใบนี้นะครับผมคือไพ่หกไม้เท้าไพ่หกไม้เท้านี่นะครับก็หมายความว่าชาวราศีกรกฎนั้นเป็นคนที่มีความละเอียดรอบคอบอย่างมากจะทำอะไรก็ตามแต่นะครับมีการวางแผนที่ดีและที่สำคัญก็คือมีการสร้างเป้าหมายที่เหมาะสมกับตัวท่านด้วยนะครับบางท่านนั้นอาจจะเป็นคนที่ทำงานช้าแต่ว่าเป็นคนที่ทำงานช้าแต่ว่าชัวร์ไม่มีคำว่าผิดพลาดนั่นเองนะครับ ชาวราศีกรกฎครับในช่วงของปลายเดือนธันวาคมนั้นตัวท่านเองจะได้เดินทางนะครับอย่างไพ่ใบนี้นะครับนี่คือไพ่ Knight of Pentacles และนี่คือไพ่ The Chariot นั่นเองนะครับนั่นหมายความว่าท่านมีโอกาสที่จะได้เดินทางไกลอาจจะเดินทางไปเคลียร์เรื่องงานไปเจรจาเกี่ยวกับเรื่องงานเรื่องธุรกิจของท่านหรือว่ารวมไปถึงการเดินทางที่จะกลับบ้านของท่านหรือว่าการเดินทางที่จะไปเยี่ยมญาติพี่น้องของท่านอย่างนี้ก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะครับสำหรับไพ่2ใบนี่บอกได้เลยนะฮะว่าจะได้เดินทางบางท่านชาวราศีกรกฎนั้นจะได้เดินทางไกลมากกว่านั้นก็คือเดินทางไปต่างประเทศนั่นเองนะครับอาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับงานหรือว่าเรื่องเกี่ยวกับท่องเที่ยวและบางท่านนั้นอาจจะไปทำงานที่ต่างประเทศหรือบางท่านนั้นอาจจะไปตั้งรกรากที่ต่างประเทศเลยก็ได้นะครับสำหรับไพ่ The Chariot นี้นะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับชาวราศีกรกฎถ้าเป็นเรื่องงานบางท่านนี่มีโอกาสที่จะได้ร่วมงานกับชาวต่างชาติต่างภาษาก็คือทำงานบริษัทต่างชาตินั่นเองนะครับถือว่าดีมากเลยนะฮะถูกโฉลกชาวราศีกรกฎมากๆมีความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานอย่างแน่นอนหากว่าได้ทำงานร่วมกับชาวต่างชาตินะครับส่วนไพ่ใบนี้ก็คือเรื่องเกี่ยวกับทางด้านของการลงทุนบางท่านนี้นะครับผมกำลังคิดที่จะมีการลงทุนอะไรใหม่ๆในช่วงของเดือนธันวาคมแล้วจะประสบผลสำเร็จอย่างที่หวังอย่างแน่นอนนะครับ ส่วนด้านที่อาจจะไม่ดีเท่าไหร่นักสำหรับชาวราศีกรกฎนะครับก็คือไพ่ใบนี้นี่คือไพ่สี่ถ้วยนั่นเองนะครับถ้าเป็นไพ่สี่ถ้วยเนี่ยท่านจะรู้สึกว่ามันหงุดหงิดนะครับรู้สึกว่าจิตใจของท่านนั้นมันเป็นกังวลอะไรสักอย่างหนึ่งไม่ค่อยมีความสุขนะครับและที่สำคัญคือใครจะทำอะไรให้กับตัวท่านนั้นมักจะไม่เป็นที่พอใจแม้กระทั่งการกระทำของตัวเราเองก็ไม่ค่อยที่จะพอใจอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับจะรู้สึกหงุดหงิดในจิตในใจนั่นเองนะครับ ไพ่ The Moon ก็เหมือนกันนะครับสำหรับไพ่ใบนี้ก็หมายถึงอารมณ์จะไม่ค่อยดี อารมณ์ค่อนข้างที่จะขุ่นมัว มีความวิตกกังวลนะครับ และก็ไพ่ The Moon นี่ยังอาจจะหมายถึงที่อยู่ที่อาศัยของชาวราศีกรกฎบางท่านนั้น อาจจะมีที่อยู่ติดกับป่าช้าเก่า หรือว่าที่ที่บ้านท่านสร้างนั้น อาจจะเคยเป็นป่าช้าเก่าอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับผม ดังนั้นท่านอาจจะได้สัมผัสกับเรื่องลี้ลับ สิ่งลี้ลับสิ่งอาถรรพ์อะไรสักอย่างหนึ่ง ก็มีความเป็นไปได้นะครับ และที่สำคัญนะครับชาวราศีกรกฎถ้าจะให้ดีนะฮะในช่วงของปลายเดือนธันวาคมเนี่ยอยากจะให้ท่านนั้นหาของไปเซ่นไหว้เจ้าที่เจ้าทางที่อยู่ที่อาศัยของท่าน หรือแม้กระทั่งเจ้าที่เจ้าทางที่ทำงานของท่านด้วยจะเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยนะครับ บางทีจะเป็นการบอกกล่าวว่าในช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ยเราอาจจะทำอะไรผิดพลาดนะครับ เราอาจจะทำอะไรที่แบบไม่ได้ตั้งใจ ไม่รู้ว่าสิ่งเหล่านี้มันผิดหรือถูกอย่างนั้นนั่นเองนะครับ อาจจะเป็นการไปก้าวก่ายทำให้เจ้าที่เจ้าทางนั้น เกิดความรู้สึกที่ไม่พอใจไม่สบายใจกับในตัวเราอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับ แล้วอะไรต่างๆมันจะได้ดีขึ้นนะฮะเรื่องการเรื่องงานต่างๆ จะได้ดีขึ้น ส่วนบางท่านนั้นนะครับที่เจอเหตุการณ์แปลกๆ เรื่องลี้ลับสิ่งลี้ลับเนี่ยอยากให้ท่านนั้นไปทำบุญนะครับ อุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรให้กับท่านเทพเทวดา แล้วก็ให้กับดวงวิญญาณทั้งหลาย อะไรดีๆ จะได้เกิดขึ้นกับชาวราศีกรกฎ เป็นการทำบุญส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ เพื่อรับสิ่งดีๆ ในปี 2565 ที่ใกล้จะมาถึงเต็มทีแล้วนั่นเองนะครับ ชาวราศีกรกฎนะครับ คราวนี้สำหรับไพ่ Queen of Cup นี่นะฮะเป็นเรื่องของไพ่แม่บ้านนะครับ คุณผู้หญิงชาวราศีกรกฎนี่นะครับในช่วงของปลายเดือนธันวาคมนั้นตัวท่านนี่นะฮะจะได้ทำหน้าที่แม่บ้านมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการปัดกวาดเช็ดถู การเก็บข้าวเก็บของต่างๆนะครับผมซึ่งเป็นหน้าที่ของแม่บ้านเป็นหลักนี่นะฮะหนึ่งละนะครับบางท่านนั้นอาจจะเตรียมกระเป๋าเดินทาง เพื่อที่จะเดินทางกลับต่างจังหวัดอย่างนี้2นะครับบางท่านนั้นอาจจะต้องมีการจัดเลี้ยง มีการเฉลิมฉลองปาร์ตี้ของคนในครอบครัวของญาติพี่น้อง อะไรอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองหน้าที่ของแม่บ้านค่อนข้างที่จะหนักสักนิดหนึ่งนะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับไพ่ Queen of Cup นั่นก็หมายความว่า ชาวราศีกรกฎนั้น คนที่เป็นผู้หญิงนี่นะครับต้องบอกเลยนะฮะว่าตัวท่านเองนั้นเป็นคนที่มีเสน่ห์ในคำพูดคำจาคำพูดของท่านนี้นะครับผมอาจจะเป็นคนที่พูดตรงสักนิดหนึ่งแต่ว่าโทนเสียงนั้นจะซอฟต์นะครับผมทำให้หลายๆคนนี่ชื่นชอบนะฮะกับการพูดการจาของท่านนะครับ ดังนั้นในช่วงของปลายเดือนธันวาคมเนี่ยอาจจะมีนะครับผู้คนเข้ามาพูดคุยแล้วก็ที่สำคัญก็คือเหมือนกับว่ามาปรึกษาท่านมาระบายอะไรต่างๆ ในจิตในใจของเขานะครับที่มันหมักหมมมานาน มันเหมือนกับว่าคนอื่นเขาเนี่ยไม่มีทางออกแล้วอย่างนี้เป็นต้นเขามองเห็นท่านนั้นว่าเป็นคนที่น่าเชื่อถือเป็นคนที่ไว้ใจได้นั่นเองนะครับก็เลยมาเล่าอาจจะมาปรับทุกข์กับท่านอย่างนี้เป็นต้น แต่ก็น่าสงสารเหมือนกันนะครับ ผู้หญิงชาวราศีกรกฎเนี่ยรับเรื่องราวต่างๆของคนอื่น แล้วก็ทำให้คนอื่นนั้นสบายอกสบายใจได้ แต่พอเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นกับตัวเองนี่นะครับผมบางทีก็ไม่รู้ว่าจะไปปรึกษาใคร ได้แต่แอบเก็บเอาไว้ในใจเงียบๆอย่างนั้นเป็นต้นนั่นเองนะครับ เอาล่ะนะครับชาวราศีกรกฎคราวนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องของการเงินกันบ้างนะครับชาวราศีกรกฎ ไพ่การเงินของชาวราศีกรกฎมีอยู่3ใบด้วยกันนะครับอย่างไพ่ใบนี้นะฮะที่อยู่ในตำแหน่งที่3นี่คือไพ่5เหรียญนั่นเองไพ่5เหรียญนี้หมายถึงเรื่องของการเสียเงินนะฮะเรื่องของการจ่ายเงินมากกว่าปกตินั่นเองนะครับชาวราศีกรกฎอาจจะเจอเรื่องที่จะต้องจ่ายเงินไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรถราต่างๆนะครับผมที่มันอาจจะต้องเอาเข้าศูนย์ไปเช็คอย่างนี้นะฮะเปลี่ยนยางเพราะว่าบางท่านนี่จะต้องเดินทางไปต่างจังหวัดอย่างนี้นั่นเองนะครับผมหลายๆท่านก็เลยจะต้องมีค่าใช้จ่ายอย่างนี้เกิดขึ้นมากกว่าเดือนที่ผ่านๆมานั่นเองนะครับในช่วงของปลายเดือนธันวาคมส่วนไพ่ใบนี้นะครับผมนี่คือไพ่ Knight of Pentacles ชาวราศีกรกฎจะมีโชคเกี่ยวกับทางด้านของการลงทุนนะครับบางท่านนี่นะฮะลงทุนในตลาดหุ้นในตลาดหลักทรัพย์ลงทุนในตลาดทองลงทุนในคริปโตลงทุนในบิตคอยน์อย่างนี้นะครับท่านจะมีโชคใหญ่นะฮะชาวราศีกรกฎท่านจะได้เงินก้อนใหญ่จากการลงทุนตรงนี้แหละได้ผลกำไรเป็นกอบเป็นกำแม่ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากเป็นข่าวที่ดีมากกับชาวราศีกรกฎนะครับเป็นข่าวดีส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เลยก็ว่าได้นะครับท่านจะได้เอาเงินตรงนี้แหละนะครับไปเที่ยวปีใหม่นั่นเองนะฮะท่านจะได้เอาเงินตรงนี้แหละไปฉลองไปสังสรรค์ในช่วงของเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นั่นเองนะครับชาวราศีกรกฎ มาที่ไพ่ใบสุดท้ายไพ่บทสรุปกันบ้างนี่คือไพ่สามเหรียญนั่นเองนะครับไพ่สามเหรียญนี้หมายถึงรายได้พิเศษรายได้พิเศษก็คือสิ่งใดที่ไม่ใช่รายได้ประจำรายได้ประจำก็คืออย่างเช่นเงินเดือนนะครับในช่วงปลายเดือนนี่นะฮะท่านก็จะได้รับเงินเดือนเข้ามาในบัญชีของท่านอย่างนี้เป็นต้นแต่ถ้าหากว่าเป็นไพ่สามเหรียญนี้คือเงินพิเศษอาจจะได้จากการขายของท่านนะครับบางท่านนี่ทำหน้าที่แผนกขายเป็นเซลล์อย่างนี้นะครับเป็นตัวแทนเป็นนายหน้าท่านจะได้รับเงินพิเศษเป็นค่าคอมมิชชั่นนะครับเป็นค่านายหน้าอย่างนี้เป็นต้นเป็นเงินก้อนใหญ่มากๆเลยนะครับผมเป็นเรื่องที่ดีจริงๆนะฮะและไพ่ใบนี้ไพ่สามเหรียญนี้ยังอาจจะหมายถึงเงินที่ได้จากทางด้านของโบนัสที่จะเกิดขึ้นกับหลายๆท่านชาวราศีกรกฎในช่วงของปลายเดือนธันวาคมนี้นั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นข่าวดีจริงๆนะฮะจะได้ไปท่องเที่ยวจะได้มีเงินไปสังสรรค์สนุกสนานแหมถือว่าดวงการเงินของชาวราศีกรกฎนั้นอาจจะมีส่วนที่จะต้องจ่ายไปบ้างแต่ว่าตัวท่านเองนั้นก็จะได้รับเงินก้อนใหญ่เข้ามาหลายทางเลยทีเดียวนะครับก็ขอแสดงความยินดีกับชาวราศีกรกฎด้วยนะครับเรื่องการเงินของท่านนั้นดีมากๆเลยนะครับคราวนี้เราจะไปคุยกันถึงเรื่องของความรักของชาวราศีกรกฎกันบ้างนะครับไพ่ Judgment นี่นะฮะถ้าเป็นความรักก็หมายความว่า หลายๆท่านนะครับที่อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของความรักในช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ยไม่ค่อยดีเลยนะครับเกี่ยวกับเรื่องของความรักบางท่านนั้นต้องเลิกรากันต้องจบลงนะครับเกี่ยวกับเรื่องของความรักแต่ว่าท่านจะได้มาเจออะไรใหม่ๆจะได้มาเจอคนใหม่นะครับอาจจะได้กลับมาเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับผมชีวิตของท่านนั้นจะมีชีวิตชีวาและตัวท่านเองนั้นจะรู้สึกว่าดีมากๆเลยทีเดียวนะครับท่านจะได้เจอคนใหม่นั่นเองนะฮะในช่วงปลายปีนี้อย่างเช่นไพ่ The Chariot นี่ก็หมายความว่าชาวราศีกรกฎบางท่านนั้นมีโอกาสที่จะได้พบคนรักที่เป็นชาวต่างชาตินั่นเองนะครับสำหรับไพ่ The Chariot นี่มีความเป็นไปได้สูงมากว่าท่านจะได้แฟนนะครับที่เป็นชาวต่างชาตินั่นเองนะครับแรกๆนั้นก็อาจจะเริ่มต้นจากทางด้านของการพูดคุยการร่วมงานกันพูดคุยถูกคอแล้วก็พัฒนากลายเป็นแฟนและมีโอกาสสูงมากเลยนะครับผมที่จะคลิกจนกลายเป็นครอบครัวได้นั่นเองนะครับสำหรับไพ่ The Chariot นั่นเอง ส่วนไพ่สี่ถ้วยนี่นะครับถ้าเป็นเรื่องของความรักนั้นอาจจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับบางท่านนั้นทุ่มเทความรักให้กับคนที่เรารักอย่างเต็มที่นะครับแต่ว่าสิ่งที่เราได้กลับมานั้นกลับกลายเป็นว่าได้ความรักจากเขามาเพียงน้อยนิดเท่านั้นนั่นเองนะครับเป็นความรักที่ไม่สมหวังไม่ได้ดั่งใจอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองและไพ่ใบนี้นั้นยังอาจจะหมายถึงว่าตัวท่านนั้นจะหงุดหงิดในเรื่องราวของความรักหงุดหงิดกับคนรักของท่านหงุดหงิดกับแฟนของท่านคือได้แฟนแล้วรู้สึกว่าไม่ประทับใจอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับเป็นเพราะว่าตัวท่านเองนั้นอาจจะไปคาดหวังกับคนที่เป็นแฟนมากจนเกินไปอย่างนั้นนั่นเองนะครับและบางท่านนั้นอาจจะมีการสร้างวิมานเรื่องของความรักว่าคนรักของเราจะต้องดีอย่างนั้นจะต้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้เป็นต้นนะครับถ้าหากว่าท่านคิดแบบนั้นนี่นะครับชีวิตจริงกับทางด้านของความฝันมันไม่เหมือนกันเลยนะครับผมถ้าหากว่าเป็นความฝันก็มีแต่ในซีรีส์มีแต่ในละครเท่านั้นเองนะครับชีวิตจริงคนเรามันไม่เป็นอย่างนั้นนั่นเองนะครับท่านจะต้องทำใจในเรื่องนี้ผมฝากอีกสักนิดหนึ่งก็แล้วกันนะครับสุดท้ายนี้ก็คือไพ่ The Moon ไพ่ The Moon นี้ถ้าเป็นด้านดีนะครับก็คงจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับทางด้านของผู้ที่ทำงานที่อยู่ในวงการบันเทิงวงการโฆษณาทั้งหลายคนที่อยู่เบื้องหลังนะครับอย่างเช่นคนที่เป็นโปรดิวเซอร์คนที่เป็นครีเอทีฟนะครับคนที่เขียนคำเกี่ยวกับทางด้านของโฆษณาหรือบางท่านนี่นะครับเป็นนักแต่งเพลงบางท่านนี่นะครับผมเป็นคนที่เขียนนวนิยายเขียนเกี่ยวกับทางด้านของละครต่างๆเหล่านี้นะฮะท่านจะรู้สึกว่าในช่วงของปลายเดือนธันวาคมนั้นจิตใจของท่านนี่นะครับจะล่องลอยเหมือนกับอยู่อีกโลกหนึ่งเลยนะครับนั่นดีนะฮะท่านนั้นจงปล่อยจิตปล่อยใจไปตามความคิดของท่านเหล่านั้นแล้วท่านจะได้งานใหม่ๆสิ่งที่ท่านสร้างสรรค์ขึ้นมานั้นจะมีคุณภาพนั่นเองนะครับผมและบางท่านนั้นอาจจะทำงานเกี่ยวข้องกับทางด้านของการเขียนบทละครโทรทัศน์อย่างนี้ก็มีความโดดเด่นนะครับในชิ้นงานของท่านเมื่อไปปรากฏเป็นละครเป็นซีรีส์แล้วนี่นะครับจะได้รับความนิยมอย่างมากนั่นเองนะครับสำหรับไพ่ใบนี้ผมขอเอามาปิดท้ายในช่วงนี้ก็แล้วกันนะครับ และนี่ก็คือดวงของชาวราศีกรกฎนะครับในช่วงปักหลังของเดือนธันวาคมปี 2564 นั่นเองนะครับหากว่าท่านชมคลิปนี้แล้วชอบฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์ด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองนะครับ ชาวราศีกรกฎทุกท่านครับเมื่อท่านชมคลิปนี้จบแล้วขอรบกวนทุกท่านเลยนะครับช่วยไปแสดงความคิดเห็นใต้คลิปให้ผมด้วยจะเป็นการติชมเพื่อให้กำลังใจกับตัวผมก็ได้และผมจะได้นำมาคำติชมของท่านนี่แหละไปปรับปรุงพัฒนาช่องเปลวเทียนพยากรณ์ให้น่าสนใจให้น่าติดตามดียิ่งขึ้นต่อไปนั่นเองนะครับ ขอได้รับความขอบพระคุณจากผมอาจารย์นุช่องเปลวเทียนพยากรณ์พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ